ใจ ก็สงสารบุญหายามาพอดโอ ลองละชายปันโอ แก้มตูนู สาวเอโก ไอ้บอยสาวมาเจอลูกทานเขายามชมอยากยับอย่างนี้ สาวเอโก สบาย เสีย ลายเที่ยวมา แต่จนหอ จอดมาเถอะ ตั้งบ้านเธอ ลามาพอสาวแก้มตา ใจสะท้านคิดพอ ว่าจา เจ้าบ่แหง ระบบทาง นำทางเที่ยวได้บังเอิญ เจ้าแม่หงลอย ตาพี่ชาย เสียดาย สำเนียงแววหวานอันอ่อน ไอ้น้องมองไกลจากถึงตา มองเห็นเที่ยวตาเที่ยวเห็นใจเธอตาผู้ทบสงสารหลักฐานน้ำแม่กองมาเจอน้องเฝ้าจา ลงตาใจหยุดสมุนสงสารใจน้ำแม่กองเที่ยวใจลงเห็นอา ยินว่าใจน้ำซ้ำเวลา พรานำใจ เอา ที่อยากพูดเดียวแบบน้องไทย อยากพูดเดียวแบบน้องไทย ไปไปอีสานให้ กันไอ้สุดละมาเดินเมืองลาวทางล่างและเบื้องล่างมาเดินพูดทางเรือมาเดินกับน้องพี่น้องตอนก็ต้องสายตาทางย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 างกับน้ำเดียวลงไปขอหัวใจไปหลวงพ่อมาแย้มขอมาแย้มรักใจมันบานขอเป็นบานไม่ส่วนขอลูกนี้รักกระดอรักเจ้าขอ เฮ้ยหัวใจไอ้เป็นหูแค่จังหากไว้ลำเลยใจหายจะมองหัวใจยังทางใจ เขากันนะเดียยังใจเขากันนะเดียยังใจต้องกันใจ น้องนางอายแน่พอ ก่อนหวนวอนก่อนได้มองกับพี่ลูกขอเพิ่งมาที่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวันจุฬามณียามน้องที่ขาดกันของ ผูกพันกับสาวแม่ก็ ยกหัวละพันมาตั้งตรงใจมองยังสวยสาวคนสวยไปที่นั่นนั่นอายสายสอนแม่ เป็นคนไม่ได้ใจ บอกไม่เคยทักใจไหมมันกับที่ใจให้ได้เคยมามันผู้พันหัวใจและน้องน้องผู้สาวแม่กองยกโตว่าจะเป็นพอมา มา สวัสดีคุณพี่คนสวยด้านหลังด้วยนะคะ จังไรลุกขึ้นมายาน้ำกันเด้อคุณพี่เด้อ
ยกมาเดี๋ยวมายอดพรกันแต่
ยังแม่นสวยนางเบิ่งมาล่ำกระได ได้บ่อายได้บ่อายทั้งที่เราเคยไปต้องเรียนยังหูทางกา บอกยินสว่าจะบัดการเมื่อปีผ่านมาให้น้องบอกจำความว่าที่ลาหน้าโม พอใจพอเจอจะไกลแน่บ่ไอ้แม่ปูนะคะน้องต้องจำรอสัญญาคือคือกันยังไงก็ตลอดไปจะคนอย่ามาเป็นเบิ่งเธออย่าลืมยางเอออังเอีย เรา ลงไปเมืองบางกอกยิงรับแม่กำหนดให้อยู่ตรงนั้นกันต่อ หากว่ามันลายเตรียมเรียบกันแน่นอน มันจะมาจะอยู่กันกันพอลูกกันพอแต่น้องเจ้าก็จะออกจะมารอว่าเอกา คิดหัวบ่อายคิดหัวบ่อายเมื่อนี้มึงการนั่งหายคนแถบไปบาดปูนา ก็เหลือแต่อาย ก็บอกเห็นมาจุดทูปบอกเสียงนาคาอย่าให้ชวนลีลา ลีลาเป็นมา
เชิญเชิญ เรียนเชิญพี่น้องมาวันหนาเวทีครับมาถึงมาหยอดฟอนซอยกันครับช่วงนี้ครับ
เรือลงไปในเมืองคำบอนไม่เป็นเรือเปลี่ยนกันอ่อนยืนอยู่ตรงนั้นนานมอง หากยังละอายและยังแนบนานแม่มอง บ้านสายังอยู่แก่กันความลูกแม่พ่อแม่น้องนั้นเขาคนตัวเป็นต้องมารอ เรือ ที่พ่อบ่อายที่พ่อบ่อายเมื่อนี้ต้องการอะไรคนแม่ไปไหวปูนาคาคนสัญญาอุทิศความรักเป็นมูลอาคาจุดทูปบอกเสียงอาคาอย่าให้สัญญา ลีลาเป็นมา ยับปันละก็พอแต่เจ้า ยับปันละก็พอแต่เจ้า ยับเอาแม่เอาบ่ตัวแม่เอาบ่ตัวของเป็นพวกแต่เพิ่นที่เป็นลำแพ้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 ไอ้แพ้แพ้ไปเดียวเดียวละพาเสียไปห้องของไม่ได้แต่เพิ่นถึงบ่เพิ่นบ่อายบ่ได้ถ้านายไอ้เจ้าของที่ละเอาเรื่องคอยหาในใจ คิดฮอดบ่ลา ที่ภู ลังกา สาวน้อย มาเต้นหน้าเวทีเร็ว ผู้สาวก็สวยลูกสาวอาจารย์ลุงเรื่องสร้างในครอง วันนี้เป็นวันนี้คนราคา เกิดแห่งหาเป็นแห่งละลอย ให้จอยบ่สมดอก ตาสัญญาบ่มีความหมายลอยไม่มาสิมาถ้าพาเดือนสี่บ่ลงคอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น สาวน้อยมาแล้ว ยืนคอยท่าบ่เที่ยวยิ้มบานและเป็นยำเด่นเห็นแนวปวดเรามาเจ้าอยู่ใจมาต้องไว้ให้ไอ้คนแก่เป็นมาแม่บ้านทางเนื้อคนมันหาน้ำตาใจไหลทางทางหลงมาสมน้องหา ตะวันแดงโบราณมันไหล หาเต็มสดใส หอกลายน้ำตา มีคนยืนเดียวนั้นมือนี้อายถ่ายรูปบ่เป็นตา ใจว่ามันแน่นคือสีแต้มหาเห็นไหมมันหาง่ายแต่น้องใจสา หมดความหมายคือหอดถึงแรงความหักอ่อนแหงมาลายบางใจ ภาพเขียนสีสามพันปีมาเลือนหายแต่ใจคนบ่ทันสนก็เปลี่ยนไปบางคิ้วโค้งกันเอาไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว
ขอบคุณครับ
ตกหนาวต้องหัวใจติด ตกหนาวต้องหัวใจมันร้อนที่หนึ่งก็หนึ่งไอ้บ่อยู่ทั้งผู้มันคนเจ้าจ้า หนาวหอนเป็นใจกันที่ก้อยกอดกันให้ลมเป็นหุ่นเสียงเสียงคงเริ่มการไทยใจดำเริ่มคงลงไป เต้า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 สมบูรณ์แดนเต้าเต้าเต้าเฮ้เฮ้เฮ้
สมบูรณ์แบบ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 
ไม่เอวอีหลีนะบ้าเนี่ย
ขอ ขอจะขอพ่อยว่ายังดี
วันเห็นภาพบาดใจ เจ็บอาย เอาฝากให้เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะ พบรักวันแข่งเรือ คนเกษตรวิสัยไอ้พาลงไอ้ไอ้กันจางลอย งานแข่งเรือมันน้องอ้อย งานแข่งเรือมันน้องอ้อย มันเสียที่มันคนคนที่พายอยากหายถึงได้ เรือลำนี้มวนลาย มองสีพายทุกทุกลำแรงมา มีลำเดียวจะต้นตั้ง มีลำเดียวจะต้นทางไม่สนและน้องไม่กล้าจะไปพายมาเออ เป็นกำลังใจให้ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมัน ว่าเสียงลมแม่เชียร์ อยากสบตาไอ้ของคุณเธอ อยากสบตาไอ้ของคุณเธอรู้กันเถินรู้นานๆไปมา
เชิญเชิญปอดพี่น้องขอ ลุกได้ป่าป่าลุกได้กันหน่อยเนี่ยเชิญนะป่าป่าเด้อ
เมื่อแข่งเรือน้องโอดกัน น้องโอดกันสักเองไอ้การไปมือไอ้ปัดเรื่อยปักม่วงปักม่วงตาที่ท้ายเรื่องหอมอย่าพายลูกที่พายอย่าแพ้เด้อ อย่าแพ้เด้อลูกที่พายอย่าแพ้เด้อ อายาเธออย่าเธอจะเข้าแข่งขัน อายาเธออย่าเธอจะเข้าแข่งขันคนแม่กันบางคนต้องเอา โอ้ น้ำแตกน้ำแตกละหมดแล้วมึง ใจกันคนกัน ใจกันคนกัน ยังก็อาจจะลิ้นละปีวันนี้พอจะแม่อายเขาพายแม่จะให้ได้ไม่ให้เป็นเรื่องของปีหลังปีให้เป็นเรื่องคนอื่นหาใจคนอื่นมาที่โอ้โห เออเออ เออ ยกที่แรกแรกที่มาเฮาจวดเจ้าลงซ้ำนี่สักวัน น้ำแดงน้ำแก้วนี่น้องค่ะ ก็ได้ล่ำมาโดนล่ะ
หมอลำหมอลำดีปีแล้วกัน
มาล่ำดีปีละงานพี่น้องเอ้ย เจ้าภาพสุดหล่อคุณพี่เจ้าภาพสุดสวยของเฮาพี่สาวนะคะพี่สาวพี่ชายนะคะวันนี้ ขึ้นบ้านไม่ใส่ยาเต็มขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มั่งขอให้มีเงินไหลกองทองไหลมาก ให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใส่มั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเด้อคุณพี่ลุงเรื่องเฮา ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
อ่ะให้รับเพลงนี้ครับผมนะครับ สำหรับทีมงานสำนักงานนะครับอาจารย์รุ่งเรืองสาวในวันนี้ครับ
ค่ะแม่ค่ะ
นะครับสุดยอดเครื่องเสียงเวทีมาตรฐานครับผม
นี่แหละค่ะเพื่อนว่ากันขึ้นบ้านไม่ใส่ยาเตรียมขันฝนตกใส่แห้งบ้านนี่แห้งมีความสุขแห้งอุดมสมบูรณ์แห้งสุขแห้งเย็น อันนี้ก็ค่ะ คอยทางที่นางรอง ได้ค่ะ จัดก่อนบอกค่ะพี่ชาย
สุดยอดครับป๋าไปฟังผลงานเพลงไหนสื่อสารเข้ามาได้ป๋าเลย
ค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ
หนึ่งร้อยบาทจากป๋านะครับสุดหล่อนะครับผม
อัน เอาจังไหนเฮา คุณพี่เอาจัดก่อนบอกค่ะคุณพี่ค่ะ
อ่า
ขออนุญาตจัดคอยทางที่นางรองค่ะอาจารย์นักดนตรีให้ไอ้ไส้เสือขาวสะกอนรูปล่อของเฮาเห็ดน้ำเงินรับทำเราสะกอนเนาะเราให้เงินลอยมา กันผู้ใดให้เงินลอยให้คิวที่แรกโลดเด้ มารับกับบ่ค่อยหนาเงินปานใดเด้คุณพี่ค่ะ คุณพี่ห้าสิบบาทรอรอบต่อไปเนาะ
เป็นผลงานเพลงศึกษาฝากตอนที่นอนนาเวทีขอบคุณหนึ่งร้อยบาทจากวัดป่าครับ
เรื่องเอาทิชชู่มาที่งานเจ้าภาพขอทิชชู่เด้อ
คอยทางที่บุรีรัมย์ครับ
ใจผู้สาวอำเภอนางรองถูกความมันมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ยาย ถนนหมายเลขสองสี่ บ่มีรถอายผ่านมา รอยความรักยังฟังใจโอ ร้านข้าวขาหมู นั่งคอยมานั่งอ่านตา เข้ากรุงทุกทาง เคยทางนั่งรอทุกทางเกือบปีแล้วอายบอกมา นั่งกอดสัญญารอใจ เป็นจังได หรืออายมีใครครองหลอกน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย ร้านข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ พวกสาวคนยึดใจ หรืออายจึงได้ใจ นะ รอยความหลังยังฝังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู นั่งคอยมานั่งแนมทาง อายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์ คอยทางอายอยู่นางรอ เนื้อเพลงคอยไปน้ำเห็ดเลย คอยเข้าป้าดูหลายขออภัยหลายๆได้ใจเด้อ บ่มีงานโดนแล้วก็ ชื่อก็ลองก็รับบ่ได้แล้วล่ะเด้ เป็นจังได หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย ร้านข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ถูกสาวอุบลยึดใจ หรืออายจึงได้ใจ นะ อ่อนมนต์คลังเส้นทางสองสี่ ถึงอายคนนี้ วันคืนมาทวนความจำ ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์ คอยทางอายอยู่นางรอ ผู้บ่สาวบุรีรัมย์ คอยทางอายเสือขาวอยู่นางรอ กราบขอบพระคุณพระเอกเอ็มมี่